ครับสำหรับคลิปนี้ครับพามาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พาเข้าฟาร์มเห็ดล่ะครับก่อนอื่นก็เก็บเห็ดก่อนอื่นนะครับแล้วก็เลาะเบิ่งครับผลผลิตภัณฑ์ ของสวนครับผลิตผลอื่นๆนะครับ เป็นกล้วยแน่นะครับ เป็นบักทันแน่ เอาพี่น้องเบิ่งบักฮุ่งต้นนี้ครับต้นนี้น้อยนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังอยากจะออกหน่วยให้กินอยู่เด้ครับนี่ครับ สิได้หาแนวมาค้ำล่ะคือครับ อันนี้เป็นพุทรานมสดครับปลูกไว้2-3ต้นนะครับไว้ถ้ากินไว้ถ้าเก็บกินเป็นปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับ ก็สิมีหนอนเจาะแน่ล่ะครับแต่ว่าก็ยังมีเหลือให้ได้กินอยู่ครับ ถือว่าปลูกกินเองนะครับ อันนี้เป็นสภาพหม้อแหนแดงครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราปล่อยให้แห้งเพื่อที่จะ เปลี่ยนผ้าปูใหม่ครับผ้าปู มันซึมน้ำนะครับก็เลยว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งติดตามกันตอนต่อไปละกันนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูครับหลังจากที่ไปออกภารกิจออกบูธต่อเนื่องครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ห่อนะครับอันนี้ก็ใหญ่ เกินที่จะห่อแน่แล้วนะครับ ปกติก็จะห่อประมาณ ลูกซ้ำเหรียญ5เหรียญ10ครับพี่น้องนะครับประมาณนี้ก็เริ่มห่อแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เอาแล้วก็เริ่มทำการห่อเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับมื้อนี้ว่างๆบ่ได้ออกไปไสนะครับ ก็ห่อไปนำนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บผลผลิตครับหน่วยใดที่พอเก็บพอกินนะครับ เก็บไปขายนำไปกินนำนะครับ ก็เป็นอันเสร็จภารกิจในช่วงเช้าสำหรับมื้อนี้ครับฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับ